นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ได้เวลา ฟังธรรมได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี่ง่าย เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้ายตามธรรมดา <coughs> เมื่อเรานั่งเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของ ใจ ก็ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็เอาคำพุทโธนี้เป็นบริกรรม ให้จิตใจอยู่ใน พุทโธคุณพระพุทธเจ้าทุกลมหายใจเข้าออก ถ้ามีอารมณ์ แส่สายไปตามอดีตอนาคต ก็ให้ปล่อยวางออกไปให้หมดสิ้น ไม่ต้องไปเก็บเอาอารมณ์เรื่องราวอันที่ล่วงแล้วเลยมาแล้ว หรือยังไม่มาถึง จงรวมจิตรวมใจของตนของตนเข้ามาสู่ปัจจุบันในขณะนี้เดี๋ยวนี้ อารมณ์เรื่องราวอดีตอนาคตนั้น มันเป็นเรื่องที่ไม่มีก็ว่าได้ ตัวมีตัวเป็นมันมีอยู่ปัจจุบันที่เรา ได้ยินได้ฟังอยู่นี่เท่านั้น ดีร้ายอย่างใดมันเป็นอดีตมันก็หมดไปแล้ว ดีร้ายอย่างใดมันยังอยู่ในอนาคตการข้างหน้า ก็อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อน ในขณะปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ เป็นเวลาปฏิบัติบูชา ภาวนาทำความเพียรเพื่อละกิเลสในจิตใจของเราให้ได้ การนั่งสมาธิภาวนานี้ <coughs> เป็นบทสุดท้าย ความจริงก็คือว่าจิตใจจะไปสู่สมาธิภาวนาได้นั้น ท่านจัดไว้ว่าปัญญาบารมี ปัญญาบารมี30 ทัศ ปัญญาบารมี10 ข้อ ได้แก่ทานบารมี การให้การบริจาค ได้แก่ศีลบารมี การรักษาศีลห้าศีลแปดขึ้นไป ได้แก่เนกขัมมะบารมี เรียกว่าถือเพศนักบวชหรือว่ารักษาศีลอุโบสถ เรียกว่าเนกขัมมะออกจากโลกออกจากอารมณ์กิเลสของโลก ปัญญาบารมีฝึกจิตฝึกใจให้มีปัญญา ให้มีความคิดความอ่านรอบคอบ เรียกว่าฝึกจิตนั้นให้มีปัญญา การได้ยินได้ฟังก็เป็นทางหนึ่งที่จะให้เกิด ปัญญา เรียกว่าปัญญาบารมี วิริยะบารมี ก็เป็นธรรมข้อสำคัญ ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ขาดความเพียรความหมั่นความขยัน ก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นความเพียรก็เป็นบารมีข้อสำคัญ ขันติบารมีความอดความทน คนเราจะทำอะไร นั่งสมาธิภาวนาก็ต้องอาศัยความอดทน ถ้าไม่มีความอดทนก็ทำไปไม่ได้เหมือนกัน สัจจะบารมี ไม่ว่าจะทำสิ่งใดต้องมีสัจจะมีอธิษฐานสัจจะหนึ่งอธิษฐานหนึ่ง อธิษฐานใจลงไป เมื่อจิตมันจะท้อแท้อ่อนแอก็ระลึกถึงอธิษฐานตั้งใจของตนขึ้นมา เพื่อจะสู้กับความอ่อนแอท้อแท้ในจิตใจได้ เมตตาบารมีคือให้จิตใจมีเมตตาธรรมเมตตาจิต แก่สัตว์ทั้งหลาย แก่คนทั้งหลาย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกเต็มโลก แล้วว่าไม่ให้มีจิตใจ อาฆาตพยาบาทจองเวร กับบุคคลใดกับสัตว์ตัวไหน เห็นคนก็ให้เห็นด้วยความเมตตา เห็นว่าเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ให้จิตอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกัน เมตตาจิต อุเบกขา <coughs> คือรู้จักฝึกจิตใจของตนให้วางเฉยได้ ทั้งอารมณ์น่าดีใจรักใคร่พอใจก็ให้วางเฉยได้ หรืออารมณ์ที่เป็นไปเพื่อความขุ่นข้องหมองใจอันใดก็ตาม ก็ต้องใช้อุเบกขานี่ ให้วางเฉยได้ คันวางเฉยได้ความทุกข์ความเดือดร้อนก็ไม่มี คนเราที่วางเฉยไม่ได้นั่นแหละจึงได้ถึงขั้นทุกโทมนัสคับแค้นแน่นใจ ร้องไห้น้ำตาไหลก็เพราะว่า ไม่มีอุเบกขาในจิตในใจ เมื่อมันถึงที่สุดหน้าที่ <coughs> จะต้องวางเฉยก็วางเฉยไม่ได้ บารมีข้อนี้ก็สำคัญ และบารมีทั้งหลายก็สู่เมตตาบารมีหรือว่าเมตตาภาวนาที่เราภาวนาพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก หรือจะนึก ธรรมะข้อใดข้อหนึ่งมาบริกรรมเตือนจิตใจ ก็นับเข้าใน ภาวนาบารมีอันนี้แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มารวมมาสงบ มารวมเอาจิตใจดวงภายในนี้ให้ได้ อันความแส่สายลุ่มหลงดิ้นรนวุ่นวายของอำนาจกิเลสตัณหาในใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้น มันเป็นธรรมดามาตั้งแต่ อเนกชาติแล้ว มันไม่รู้จักปล่อยวาง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลก ผู้ได้ยินได้ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมาภาวนาทำจิตทำใจให้สงบตั้งมั่น จนถึงขั้นเลิกละความยึดความถือหน้าตาตัวตนสัตว์บุคคล ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ นั่นเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คำสอนของพระพุทธเจ้านี้เป็นเครื่องชักจูงบุคคลที่ยังมี ปัญญาน้อยสติสมาธิน้อยทานศีลภาวนายังอ่อนท่านก็ให้อบรม ในทางสมาธิภาวนานี่แหละ ถ้าทำบ่อยๆภาวนาบ่อยๆ <coughs> บารมีต่างๆก็กล้าขึ้น แข็งแรงขึ้นคือว่าใจนั่น เมื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ต้องการใจจิตใจดวงที่รู้อยู่ภายในนี้ ให้มีความสามารถอาจหาญ ไม่ท้อแท้อ่อนแอ บารมีธรรมทั้งหลายปัญญาบารมีทั้งหลายก็มาให้จิต สงบตั้งมั่น จึงเกิดปัญญา จึงเกิดวิชาความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม <coughs> จะต้องมารวมมาสงบ มีจุดอยู่ ไม่ใช่เลื่อนลอย ถ้ามันเลื่อนลอยฟุ้งซ่านออกไปแล้ว มันเป็นกระแสโลก กระแสกิเลส กระแสที่จะให้ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกนี้ไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เมื่อได้มาตรัสรู้แล้วท่านมีเมตตาแก่มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม พระพุทธเจ้า จึงไม่มีเวลาพักผ่อนก็ว่าได้ นับตั้งแต่ได้ตรัสรู้แล้ว เพราะว่าถ้าเราดูในพุทธกิจ5ประการที่พระพุทธเจ้ากระทำ หลังจากได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว อย่างตอนเช้าพระองค์ก็โปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต ตอนบ่ายๆเย็นๆ ก็ตรัสพระธรรมเทศนาสอนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาชาวบ้าน นับตั้งแต่เฒ่าพญามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐีจนถึงคนทุกข์ไร้อนาถา ตอนบ่ายๆเย็นๆก็มาสู่วัดวาศาสนา มาสู่วิหารสถานที่ฟังธรรม พระพุทธเจ้าของเราก็เสด็จลงมาโปรดมาสอน นับตั้งแต่ทานกถาศีลกถา สักกถา ในเบื้องต่ำจนถึงเบื้องสูง ให้ประพฤติปฏิบัติ ในทางมรรคทางผล เรียกว่าชักจูงอย่างนี้ทุกวันทุกวัน จนเคยชิน ในสมัยครั้งพุทธกาลนั้น ทีนี้คันพบค่ำอย่างคณะที่เราท่านทั้งหลายมาฟังมานั่งภาวนานี้ ก็เป็นเวลาประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ ภิกษุภิกษุณี สามเณรสามเณรี ผ้าขาวนางชีฤาษีนักบวช ที่ออกจากฆราวาสญาติโยมมุ่งหวังเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆพระองค์ก็มาสอนให้ทาง นั่งสมาธิภาวนา รวมจิตรวมใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารใดๆทั้งนั้น เพราะว่าคนเราที่เกิดมานั้น โดเวลาเราเกิดมาเราก็เกิดมาตัวเราคนเดียว มาดิ้นรนวุ่นวายอยู่ในโลกอันนี้ จนแก่ชราแล้วก็ตายไป เวลาตายไปยิ่งแล้วใหญ่ รูปร่างกายที่ได้มาจาก ท้องแม่ก็ทิ้งอีก ไปแต่ดวงจิตดวงใจแหละ นี่แหละท่านจึงไม่ให้ห่วงใครให้ห่วงตัวเอง กรองให้เห็นว่าเมื่อเกิดมาก็เกิดมาคนเดียว เวลาตายไปตัวร่างกายก็เอาไปไม่ได้เอาไปแต่ดวงจิตดวงใจ ที่เป็นบุญเป็นบาป ใครทำบาปไว้ก็ได้บาปติดใจไป ใครทำบุญกุศลก็ได้บุญกุศลอันนั้นติดใจไป บุญนี้ท่านว่า เป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนเราได้ เพราะบุญเป็นความสุขกายสบายใจ มีอะไรก็ได้ชื่อว่ามีเป็นบุญกุศลทางนั้น ต่างกันกับบาป บาปนั้นเมื่อคนเราทำแล้วมันมีแต่เรื่องเดือดร้อนในตัวในใจ มันร้อนเป็นไฟ ไฟหม้อนรก มันทำบาปมากก็ตกนรกใจมันร้อนไหม้ <coughs> ถ้ากายแตกตายเมื่อใดแล้วก็ลงสู่อบายภูมิ ไปสู่ทางที่ต่ำ ดังนั้นเวลาเราภาวนาปฏิบัติบูชาอยู่เสมอนี่แหละ เป็นที่รวบรวม ขุมทองกองบุญ ไม่ให้กระจัดกระจาย เก็บไว้รวมไว้ที่ดวงจิตดวงใจ ดวงใจคนเรานั้นจะเก็บอะไรเข้าไปไว้ก็ได้ ไม่คับไม่แคบ เราจะภาวนามากเท่าไรก็ไม่เต็ม ในหัวใจนั้น บุญกุศลมากเท่าไรก็ไม่เต็ม ทำได้มากเจริญได้มากเท่าไรจิตใจก็เยือกเย็นสบายไปเท่านั้น บุญและบาปมันแสดงออก บาปเมื่อคนเราทำแล้วมันร้อนเป็นไฟอยู่ในหัวใจ บุญ ไม่ว่าบุญอันเกิดจากภาวนาเกิดจาก ทำทานรักษาศีลก็ตาม มันเป็นความเย็นความสบาย รู้จักละ โมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญได้เรียกว่าบุญ เรานึกภาวนาอยู่ก็ชื่อว่าบุญ เราพิจารณา ร่างกายสังขารของเรา ตั้งแต่ผม เกสาผมโลมาขนนะขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อ นะฮารูเอ็นอัฐิกระดูกอัฐิเมนชังเยื่อในกระดูก อาการ32ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอันมีอยู่ในร่างกายสังขารนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็น อุบายภาวนาได้ทั้งนั้น เพราะว่าดวงจิตดวงใจของคนเหล่านั้น เวลามันหลง มันไม่ใช่ว่าไปหลงที่อื่น หลงเพราะจิตใจเราไม่ได้มาพิจารณาร่างกายสังขารของตัวเองคือรูปขันธ์นี่แหละ ที่มันหลงรูปหลงไปภายนอกก็เพราะไม่เห็นรูปของตัวเอง ถ้าผู้มาเพ่งพิจารณาเห็นรูปของตัวเองที่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ เต็มไปด้วยอสุภกรรมฐาน ถ้าเกิดมีหนังขาดอะไรของแหลมของคมมาถูกต้องเข้า จะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกมาในตัวนี้ นี่แหละร่างกายนี้ท่านว่าเป็นสิ่งที่ปฏิกูลเต็มอยู่ ความไม่พิจารณาจึงได้มาหลงกายของตัวเอง นอกจากหลงกายของตัวเองก็หลง กายคนอื่นหลงวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่อมีอะไรก็เพราะเราไม่ได้พิจารณากาย พิจารณาจนเห็นว่ากายนี้ ไม่ใช่จะมาอยู่นมนานเท่าใด ชั่วชีวิตหนึ่งก็ ไม่ถึง100 ปี จะต้องตายภายใน100 ปีทุกๆคนเป็นส่วนมาก ฉะนั้นเมื่อเรายังไม่ถึงวัยแตกดับตายนั่นแหละจึงเป็นโอกาสอันดี ดีอย่างไรดีเราจะได้ภาวนาปฏิบัติบูชา จะได้ศึกษาฟังธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาให้เข้าใจดี ให้เข้าใจแจ่มแจ้งเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วจะได้นำไป กำหนดพิจารณาให้ลงสู่หลักอสุภกรรมฐานคือว่าสิ่งที่ไม่งาม จะได้กำหนดลงหลัก ธาตุกรรมฐาน ร่างกายนี้มันธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ประชุมกันอยู่เท่านั้น แล้วจะได้เห็นว่าชาติความเกิดเมื่อเกิดมาแล้วไม่ว่าเป็นคนไม่ว่าเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ก็เรียกว่าทุกข์ใหญ่ แม้เป็นคนก็ตามก็ยังมีทุกข์ใหญ่อยู่ จะมี กฎหมายบ้านเมืองมี ศีลมีธรรมให้ประพฤติปฏิบัติก็เพื่อจะให้แก้ความทุกข์ความเดือดร้อน ในจิตใจมนุษย์คนเรานี่เอง ใจมนุษย์คนเราเนี่ยมันร้อนอยู่ด้วยกิเลส กิเลสนั้นเมื่อย่นย่อเข้ามาก็ไม่มีตัวตนอยู่ในที่อื่น ตัวกิเลสจริงๆก็จิตนั่นเอง จิตที่เต็มไปด้วยความโกรธ จิตที่เต็มไปด้วยความโลภความไม่อิ่มไม่พอ จิตที่เต็มไปด้วยความหลง หลงมัวเมาอยู่ทั้งโลกทั้งนามทั้งกายทั้งจิตตั้งแต่เด็กจนหนุ่มตั้งแต่หนุ่มจนแก่ชรา ตั้งแก่ชราจนถึงวันตาย มันมีแต่เรื่องหลง ถ้าไม่ภาวนายังไม่แจ้งในจิตในใจอะไรเกิดขึ้นมันก็หลงสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรมันตั้งอยู่มันก็หลงสิ่งที่มันมีอยู่ตั้งอยู่นี่แหละ ความหลงนั้นคือจิตไม่ได้พิจารณากายไม่ได้พิจารณาจิตให้เพียงพอ หรือว่าจิตไม่สงบตั้งมั่น จะกำหนดอะไรก็ ไม่รอบคอบ จิตมันฟุ้งซ่านไปเสียก่อน จึงจำเป็นต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา มั่นคงเสียก่อน แม้องค์พระพุทธเจ้าของเรา เมื่อก่อนพระองค์จะได้ตรัสรู้ พระองค์ สงบจิตใจลงไปได้ด้วย การภาวนาลมหายใจเข้าออก เอาลมหายใจเข้าออกนี่มัดจิตใจของพระองค์ ไม่ให้ไปที่ไหน เอาจนอยู่มืออยู่หมัดเรียกว่าหยุดได้ เมื่อจิตมันหยุดได้อยู่ได้สงบได้เย็นสบาย ปัญญาวิชาต่างๆก็เกิดขึ้นในนั้นแหละ เพราะว่าในร่างกายสังขารของคนเราแต่ละบุคคลนี้ถ้าท่านเปรียบอย่างหนึ่ง ตัวของเราที่นั่งภาวนาอยู่เนี่ยเหมือนกับตู้พระธรรมตู้พระไตรปิฎก พระสูตรก็อยู่นี่พระวินัยก็อยู่นี่พระอภิธรรมพระปรมัตถ์ก็อยู่นี่ กายวาจาจิต กายนี่ก็เหมือนตู้ วาจานี่ก็เป็นพระธรรม เป็นพระธรรมเป็นพระวินัย จิตใจนั้นน่ะเป็น ปรมัตถธรรม ธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาอยู่ 84,000 พระธรรมขันธ์ก็อยู่ในตัวเราทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าตัวพระองค์ก็เป็นมนุษย์เหมือนคนเรา พระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นตู้พระธรรม ตู้พระไตรปิฎกใหญ่ พวกเราทั้งหลายทุกคนก็มีตู้พระไตรปิฎกตู้พระธรรมคนละตู้ละตู้ แต่ว่าสติปัญญามันน้อย เปิดตู้พระธรรมอันมีอยู่ในตัวของเราไม่ได้ ท่านจึงให้กำหนดพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุง ธาตุกรรมฐานอสุภกรรมฐานให้รวมจิตใจเข้ามาภายใน จึงจะรู้ได้ว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นก็มีอยู่ในกายในจิตของเราทุกคน จะมีมากข้อประการใดก็เป็นการชี้แจงแสดงเข้ามาในตัวคนเรานี่ทางนั้น พระองค์มุ่งหวังจะให้ คนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะได้ บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพาน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตั้งความเพียรลงไปพบค่ำก็ ประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ เที่ยงคืน ก็ ทรงพยากรณ์แก้ปัญหาของเทวดา พญาอินทร์พญาพรหม พวกกายทิพย์ทั้งหลาย จวนจะสว่างก็พิจารณาสัตว์โลก คือมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย แต่ละวันแต่ละคืนผ่านไปนั้น อินทรีย์บารมียังไม่แก่ มันก็แก่ขึ้นไปโดยลำดับ ถ้าอินทรีย์บารมีของบุคคลใดเทวดาตนใดก็ตาม พอที่พระพุทธเจ้าจะสอนจะไปโปรดมีอยู่ท่านก็เสด็จไปโปรดไปสอน ให้ได้ความรู้ความฉลาดให้ได้บรรลุมรรคผล พระพุทธเจ้านั้นได้ชื่อว่าทำงานหนักที่สุด บรรดามนุษย์ที่มีสองเท้า พระพุทธเจ้าจึงเป็นยอดมนุษย์ ที่เรากราบไหว้บูชาภาวนาพุทโธนั้น จึงไม่เสียที เราได้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธก็ยังดีวิเศษอยู่แล้ว เรานำมาภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่น ไม่ให้ใจเร่ร่อนฟุ้งซ่านรำคาญไปตามอำนาจกิเลส เราทุกคนถ้าเร่งทำเร่งปฏิบัติ มันไม่ใช่ตนของยาก มันยากอยู่ที่ไม่ทำ ถ้าทำไปปฏิบัติไปตั้งใจภาวนาเรื่อยไปไม่ท้อถอย โดยเฉพาะอย่างน้อยก่อนจะหลับจะนอนนั่นแหละ เป็นโอกาสอันดี จะได้นั่งภาวนาจะได้เดินจงกรมให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาจนจิตใจสงบระงับตั้งมั่นเป็นภาวนาเยือกเย็นในอกในใจเสียก่อน จึงค่อยหลับค่อยนอนให้เป็นข้อวัดอันหนึ่งประจำตัวประจำใจ เมื่อทำอยู่เสมอเสมอทุกวันคืนเดือนปีชั่วชีวิตของเราที่มีอยู่ในโลกหลายสิบปี จิตใจอันนี้เราจะมีกำลัง มีกำลัง มีศรัทธา มีความเชื่อความเลื่อมใส แล้วจะได้ปฏิบัติบูชาภาวนาทำความเพียรละกิเลสความโกรธโลภหลงให้มันเบาบางหมดสิ้นไป <coughs> เหมือนพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาล พระอริยสงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลนั้นไม่เฉพาะแต่ว่า นักบวช ผู้อยู่ในฆราวาสญาติโยมท่านก็ปฏิบัติภาวนา ส่วนมากผู้อยู่ในบ้านนั้นมันมากกว่าพวกที่บวช การได้สำเร็จมรรคผลก็ผู้อยู่บ้านย่อมได้มากเป็นธรรมดา แต่มาถึงคนเราสมัยนี้เลยคิดเอาเองหมายเอาเองว่า ฆราวาสญาติโยมนั้นภาวนาไม่ได้ ผู้รักษาศีลภาวนามีแต่พวกอยู่วัดอยู่วาอยู่วัดป่าวัดบ้านผู้บวชผู้เรียนเท่านั้น ส่วนญาติโยม นุ่งสีนุ่งสันภาวนาไม่ได้ อันนี้มันแต่งตั้งด้วยตนเองด้วยกิเลสมารสังขารมารต่างหาก ในสมัยครั้งพระพุทธเจ้า นอกจากพระพุทธเจ้าตรัสพระธรรมเทศนาเอง ยังมีพระสงฆ์สาวก มีพระโมคคัลลาสารีบุตร พุทธสาวกทั้งหลายที่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานล้วนแล้วแต่ แสดงธรรมให้รู้จักให้เห็นทางนั้น ไม่ว่าจะมีคนที่ไหนก็มีผู้ ภาวนาที่นั้น ในสมัยก่อนโน้นจึงรุ่งเรือง ในทางปฏิบัติธรรม มรรคผลนิพพานเรียกว่าเจริญเต็มที่